ค่ะมาเริ่มกันที่ประเด็นข่าวแรกค่ะน้ำใจของคนบันเทิงยังส่งให้กับคุณแอนอังคณากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดไปถึงร็อกเกอร์
อ๋อ
สายห้าวสายโหดสายแซ่บด้วยนะคะพี่เสกโลโซ
โอ้โฮ
บอกเลยว่าจะจัดคอนเสิร์ตเพื่อคุณแอนอังคณาค่ะ
อา ค่ะ
นอกจากคุณใหม่สุคนธวาที่ผลิตเสื้อยืดขายช่วยหาเงินค่ารักษาอดีตเซ็กซี่สตาร์คุณแอนอังคณานะคะกำลังป่วยหนักด้วยอาการตับอักเสบล่าสุดเสกโลโซขอร่วมเป็นช่องทางในการหาค่ารักษาพยาบาลด้วยจัดเตรียมงานคอนเสิร์ตนะคะชื่อว่ารักแอนคอนเสิร์ตรักแอนนะคะ
อืม
ถ้าจำกันได้เนี่ยเมื่อประมาณปีสี่เก้าพี่เสกเคยมีเพลงชื่อแอนด้วยนะ
จริงเหรอ?
ใครจะว่ายังไงแต่ผมก็ยังรักแอน
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ คุณก็จะบอกว่านี่คือสาเหตุหรือเปล่า?
อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวแต่ฉันพยายามพยายามโยงนึกขึ้นได้เออ
อ๋อ โอเค แล้วแต่เลย <laughs>
งานเขาเนี่ยจะจัดขึ้นที่โรงเหล้าแสงจันทร์ย่านพระรามสองในวันพุธที่ยี่สิบแปดธันวาคมนี้ค่ะบัตรราคาอุ๊ยถูกมากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะเพื่อนำรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะมอบให้กับคุณแอนอังคณาทิมดีนี่แหละซึ่งขณะนี้ค่ะทางทีมงานของร็อกเกอร์ชื่อดังก็กำลังประสานศิลปินคนอื่นๆเพื่อมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตรักแอนในครั้งนี้ด้วยค่ะต้องบอกว่าไม่ได้มีพี่แอนคนไม่ได้มีพี่เสกคนเดียวนะยังมีอีกหลายๆวงมาร่วมงานกันด้วยค่ะ
อืม ใช่ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำใจของคนในวงการบันเทิงเนาะคุณเนาะ
ค่ะ
ที่ไม่หมดไม่เหือดหายจริงๆอย่างที่คุณว่า
อืม